สินค้าที่จะรีวิววันนี้ Atomy Hydra Whitening Care Set เติมน้ำให้ผิวง่ายๆ ไม่ต้องหลายขั้นตอน แค่ 2 ตัวนี้เอาอยู่ สุดยอดไปเลย Hydra Brightening Capsule Essence เป็นการรวมตัวระหว่างโทนเนอร์และ Essence ไว้ใน 1 ขวด เมื่อเทียบกับโทนเนอร์ปกติแล้ว จะมีความเข้มข้นจากสารบำรุงมากกว่า ชุ่มชื่น อิ่มน้ำ ซึมซาบเร็วอย่างบางเบา ไม่เหนอะหน้า เจ้าเม็ดเล็กๆ เนี่ยก็คือแคปซูล Essence ที่ช่วยปกป้องส่วนประกอบสำคัญแบบวิตามินอ e, ีไม่ให้ถูกทำลาย และส่งเข้าสู่ผิวเราได้อย่างปลอดภัย ต่อไปเป็นคิวของครีมที่จะทำหน้าที่กักเก็บความชุ่มชื้น ให้น้ำและความชุ่มชื้นอยู่ในผิวของเราอย่างยาวนาน เนื้อครีมสีชมพูประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามิน B12 แถมยังมีกลิ่นหอมสดชื่นจากดอกไม้และผลไม้ เอ๊ะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่เอาหรอกเราหน้ามันจะให้ใช้ครีมฉ่ำๆแบบนี้ได้ไง ผิวขาดน้ำกับผิวแห้งไม่เหมือนกัน สภาวะผิวขาดน้ำนั้นเป็นได้ทุกคนไม่ว่าจะผิวแห้ง ผิวมัน หรือผิวผสม สาเหตุที่ทำให้ผิวขาดน้ำมีอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการเจอรังสี UV เหงื่อออกเยอะ อยู่ในห้องแอร์นานๆ ก็ทำให้ผิวขาดน้ำได้ ผิวขาดน้ำสังเกตง่ายๆ ผิวจะเหี่ยวย่น หมองคล้ำ ไม่สดใส อายคนเขานะครับ งั้นเรามาดูเคล็ดลับการใช้กันดีกว่า เคล็ดลับที่ 1 ปกติโทนเนอร์ที่ใช้ปรับสมดุลผิว เราจะใช้คู่กับสำลี แต่ตัวนี้เราทาลงไปแล้วตบๆให้ซึมซาบเข้าสู่ผิว แล้วตามด้วยครีมได้เลย เคล็ดลับที่ 2 ต้องรีบลง essence ทันทีหลังล้างหน้า หรือตอนหน้ายังเปียกหมาดๆอย่าปล่อยให้หน้าแห้งก่อนนะครับ เคล็ดลับที่ 3 สำหรับคุณผู้ชาย ถ้าโกนหนวดหรือออกกำลังกาย จนทำให้ผิวบางส่วนขาดน้ำบวมแดง ให้ตบกับ essence เป็นการปลอบประโลมผิวซ้ำ 2-3 รอบได้เลย เคล็ดลับที่ 4 หากใครคิดว่าช่วงนี้อยู่ห้องแอร์ทั้งวัน หรือออกแดดจนผิวแดง ผิวขาดน้ำ เราก็สามารถทำมาสก์จากโทนเนอร์ได้เลย โดยการนำสำลีมาลงโทนเนอร์จนเปียก แล้วโปะให้ทั่วหน้า เคล็ดลับที่ 5 เพื่อการบำรุงขั้นสุด ให้ทา Hydra Set แล้วปิดท้ายด้วย Peel Off Mask จะทำให้ผิวได้รับความชุ่มชื้นอย่างเต็มที่ และอยู่กับเราไปทั้งคืนเลย และนี่ก็คือเคล็ดลับการเติมน้ำให้กับผิวหน้าได้ง่ายๆ กับ Atomy Hydra Brightening Care Set อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ